สวัสดีทุกคนครับและวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Sky Battle
เย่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 
ผมไว้ครับ
นี่ค่ะ
นะฮะก็เป็น Sky Battle ที่ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับและครั้งที่แล้วเราก็ไม่ได้ชัยชนะไปใช่ปะ
ใช่แต่ครั้งนี้จะได้ชัยชนะอย่างแน่นอนเพราะว่ามีคนเล่นอยู่สองคน ไปเล่นกันเลยไหม
<laughs> ไป ก่อยละเมื่อกี้ก่อยละไป
ปะ เอา
ไปเพื่อนต่อบล็อก
ให้เพื่อนแท้งแล้วกัน
เพื่อนต่อบล็อกเลยเธอตามมาได้กันนะไปได้กันนะ
ไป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 
ให้เพื่อนต่อบล็อกไป นี่ยิงโดนหนึ่ง
เฮ้ย
โหแต่ไม่ล่วงเสียดาย
เพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
ไง
เพื่อนต่อบล็อกแล้ว
ยาลิบิแทนไหนตรงไหนอะอยู่ไหนอะโอเคมา
โอ้ยแต่มันไปยังไงนี่
ขุดเปงเธอขุดเปง ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
เธอนำเลย โอ้ยกะไม่ให้ไปเลย
<laughs> นี่ทางนี้
เฮ้ยใครตี
เฮ้ยเธอหลัง
มีคนตีเออ
โอ้
เธอขังเขาอ่ะ
เอามาประมาทไปนิดนึงฮะ
ไป เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เมื่อกี้เราประมาทไปหน่อยครับมาอันนี้เอาใหม่
ไม่นิดอ่ะ
เฮ้ย
ฮึบ
โอเคได้เก่งละ
เฮ้ยมีรองเท้าเพชรใส่เร็ว
ใส่เลยใส่เลย
มีคนละอัน เธอไปใส่
เอ้ยโดนล่วงโอ้โหมันยังเกาะบล็อกอยู่อีก โอ้มันเกาะบล็อกอยู่
โอ้ยหมดแล้ว
เฮ้ยเธอมาก่อนเธอมาก่อนมาแล้ว สวยสวยอุดไว้อุดไว้ เหมือนข้างบนเราก็จะมีแต่ตัวสะจังเธอลองเฮ้ยมึงอย่ามึงไหนมึง
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี เอาเธอบอกแล้วเหรอ
เธอเข้ามันเข้ามันเข้ามัน
เธอไม่บอกเลย เขาแลกอ่ะ กลับ
มันจะตายแล้ว
บวกบวกบวกอีกคนเดียวอีกคนเดียวเร็วเร็วโอ้โห
โอ้โห มันเอาบล็อกอุด สวย
สวยเพื่อน
เฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนอยู่ฝั่งนี้เอ้าเพื่อนไหนอ่ะเพื่อนบนเหรอ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ my god โอ้ my god
ไปไม่ทันแน่
เธอขึ้นมายังเธอไปไหน
กำลังขึ้น เพื่อนตายเหรอ
ประตูมีอยู่นี้ไม่ตามเพื่อนไปตามเพื่อนข้างบนข้างบนแล้วแล้วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเร็ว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 
โหขึ้นไม่ได้มันอึดอัดมากตอนนี้
โอ้ย
มันโดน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  เธอไปแล้วเราต้องลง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 
ทำไมอ่ะ
เราไอ้ border มันบีบหัว
โอเค
เฮ้ยระเบิด
ว้าว
ลงมาลงมา เฮ้ยเพื่อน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 บวกเพื่อนบวกเธอเพื่อนบวก
บวกกับเพื่อนก่อน
ช่วยเพื่อนไม่ทันน่ะ
เอา โห เขาตีแล้วว่ะ
เขาก็ตีแล้วเขาช่วยเพื่อนไม่ทันจริงๆ ไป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 
เร็ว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  เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ตายล่วงโอ้โห เพื่อนตายปะ เดี๋ยวเธอ
เพื่อนตาย
วงบีบลงมาก่อนวงบีบ
แย่แล้ว เออ เขาไม่มีสเต็ปในการตีเลย
นึง
ตอนนี้เหลือทีมสีเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เหลือทีมสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเธอ
ทำไงทีเนี้ยทำไงอ่ะ เขาได้ยินเสียงใครอยู่ข้างหลังเขาด้วยอ่ะ
ไม่มีมี
อ๋อนั่นไงเจอแล้ว
เอ้าสีเหลืองอีก3 คน เธอเก่งมากเอาเลยเอามันเออ
มันยังรอดอีกอ่ะ
ดูชุดมันดิ แต่มันไม่อาจสู้เธอได้เยี่ยมเธอบนหัวบนหัว
ตาย
เก่งมาก เธอ
อ้า
หลัง <laughs>
โธ่ นิดเดียวเองอะ
เออ
เราได้ที่ 6นิดเดียวเอง
มันเหลือ2 ทีม
เฮ้ยเธอกล่องนี้ดีกล่องนี้ดี
ไว้ได้ดาบไอรอน คนละอัน
ไปคนอันเลย
ซัมบี้คิปเปอร์และเฮ้ยเธอดาบไอรอนเธอ
เปลี่ยนแล้วเขาเล่นขวาแล้ว
อ๋อ
มันรู้สึกโอ้โหเพื่อนตึงเลยตึงจัดเลยนิ่งไปเลยตึงเลยเนี่ย
เพื่อนไปไหนละ เออเส้นตึงเลยอะเส้นยึดไปเลย
โอ้โห อย่าบอกแล้วเหลือเราสองคนเธอ เฮ้ย
เอ้า
อ๋อเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่นโอเคตกใจหมด
เฮ้ยเพื่อนมาครบแล้วดีเยี่ยม
โอเค สวยมันตึงไงเพื่อนตึงบอกต่อให้ก่อนละกัน
เธอต้องรอเพื่อนด้วยนะ
อ้า อุ้ย
อุ้ยเธอเกือบไปแล้ว
โอ้ my god ดีนะเขาแบบยังมีมนุษยสัมผัสอยู่
มนุษยสัมผัส <laughs> คืออะไรเป็นรีวจิตสัมผัสเหรอ
โอ้ยเขาเห็น ไม่ใช่เขาเห็นกล่องไดมอนด์ไงเขาเลยแบบเดินแบบไม่สนใจโลกเลย
<laughs>
โอ้ my god เกือบละ
feel เหมือนเด็กน้อยเห็นผีเสื้อนะคะ เธอต้องรอเพื่อนด้วยแล้วก็
รออยู่รออยู่
ตามเพื่อน ดีที่สุด
อะไม่เพื่อน
ตกใจด้วยว่าเป็นเธอ
โอ้ดีนะเพื่อนมันมียา
เอ้าทำไมเพื่อนเกิดอ่ะ
ไม่เพื่อนมียาลอยได้ไงมันเลยลอยขึ้นมา
อ๋อเหรอ
เธอเอาบล็อกไว้มือซ้ายนะ มันจะได้แบบต่อได้เวลาแบบ
หอ เหรอ
เรามีเฮ้ยมีเพื่อนมาเพื่อน
เฮ้ยมีคนมา
มา สวยโอ้โหเพื่อนลัดไปหนึ่ง หู diamond มาเลยอ่ะ ต้องเอาแล้วปะต้องเอาแล้วปะเรื่องมันน้อยต้องเอาแล้วปะ
เดี๋ยวช่วยยิง เธอบวกก็บอกดิบวกก็บอกสิ
เออนึกว่า
เธอไม่รอเพื่อน ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งเพื่อนช่วยด้วย
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าจะตามอย่าตามมันมีในมุมเธอ ระวัง creeper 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 มา
โอ้ย คลิปเขาเอง
โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้
คลิปเขาเอง
เฮ้ยบนหัวเธอบนหัวบนหัว
ทำไม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไงดีเนี่ย
มันต้องมาจะเล่นเธอมันจะเล่นเธอ หลังสวยเพื่อนยิงสวยเออเอาดิ
โอ้ยโดนหัวฉัน
เธอ สองด้านเลย เออยังไงเธอถอยเธอถอยก่อน
เฮ้ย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 
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยทำไมตายเลยอ่ะ
<laughs> มันเข้าข้างมันเข้าข้างหลัง โอ้
โอ้ยยากจังมันต้องเป็นทีมอ่ะเขาว่า
ใช่
8 9 10
เดี๋ยวมัน3 2 1
อ๋อเหรอ
<laughs> นายเทนเฉยเลย อุ้ยเขาได้ระเบิดว่ะ
โอ้ย ไม่ทันเพื่อนละไม่เป็นไร
เพื่อนต่อบล็อกโหดมากเลยอะ
ตามเพื่อนไป เพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้ย
ใครปา ใคร ฮะ
เธอตายเหรอ
ใช่มันมีคนเหมือนปลาอะไรมาใส่เขาไม่รู้อ่ะ ตายอีกแล้ว อะ
เอ้า โอ้ย
<laughs>
พวกบื้อ
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยโดนไปหนึ่งทีครับ
เออเจ็บเจ็บ
มันอยู่ตรงข้ามเธอนั่นแหละ
ให้มันยิงให้หมด ยิงไม่ได้ อ้าใคร
<laughs> มันโดนเธอโดนปลานี่ใส่ มันตามแล้วเธอ
มันเลย
มันไม่ตามไม่ตาม
มันเลยมันเลย
เฮ้ยมันตามมันมีคนอยู่บนหัวเธอ เอาวะ
เอ้ยเห็นเขาแหลกป่ะ
เออ
เออมันกระตุกอ่ะ
นั่นแหละรอเกมหน้าเกมหน้าเมื่อกี้เขาพลาดไปนิดนึงเขาเห็นแล้วล่ะแต่เขานึกว่ามันจะไม่เป็นอะไร ทำไมใครชอบเอาบล็อกมาวางหรือเขาวางเองวะ หาเร็วหาของอุ้ยเธอโอ้โหใครว่าหมดเลยยังไวเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาแหละหนึ่งไม่ใช่เขา
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่เธอแต่เขาหันมาเห็นเธอยืนอยู่ข้างๆนะ
จริงๆอันนี้จริงๆไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
เขาเก็บไม่ทันเลยอ่ะเขาเห็นกล่องก่อนด้วยซ้ำ
เขาก็ไม่ทัน เพื่อนก็เปิดไม่รอดูเพื่อนเลยโหไม่ไปละตายไปเถอะ
ตายปะ
ไม่รู้
นี่อะไรนักหนาก็ไม่รู้
เธอใจเย็นๆสิ
<laughs> ก็หันมาเห็นแล้วนะไม่หลบธนูให้มันยิงธนูใส่เฉยเลย เธอระวังเธอระวังมันกำลังตีเธอ เออ ซัดไปดิซัดไปดิโบกไปโบกไป
ไม่เล่นแล้ว
<laughs> คือต้องวิ่งหนี <laughs> ช็อตวิ่งหนี
ใครมันเอากางเกงไปทีละ3ตัวเนี่ยมันแบ่งให้ครบแล้ว
ไม่ใช่เขานะ
โอ้
เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ข้างบนนี้เลยอะ
เฮ้ย เธออย่าตายเธอห้ามตายเธอช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเธอถอยมาก่อนเธอถอยมาก่อนเธอถอยมาก่อน
ช่วยหน่อยเขาโดน
เธอได้ไหมเธอรอดไหม
รอดแล้ว
โอเคถอยมาก่อนถอยมา
มันหนีไปแล้ว
แอบเพื่อนข้างบนหลังมาหน้ามาหน้ามา
ว้า
เขาต้องการเพิ่มเลือดเขาต้องการเพิ่มเลือด มันอยู่คนเดียวน่ะ
ฝากด้วย
อยู่บนหัวเราเลยอ่ะ มันอยู่บนหัวเราเธอลองมาโดดลงมา อ้าวเพื่อนมาโอ้โห
นี่เพื่อน <laughs> ก็งงมากเลย
<laughs> ซัดยับเลย มันระเบิดใส่มันจะปาระเบิดมาแน่ๆเธอระวัง เก็บไป โอ้ my god ไปไม่ได้เลยอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยใครวางบล็อกกำลังยิง
มันไม่ให้เราไปเลยอ่ะ
ระวังนะ เดี๋ยวธนูมันก็หมด
ต้องเราไป เฮ้ยมีลอยโอ้โหยาลอยไม่ทันมันยิงระเบิดได้มันเอาระเบิดไว้ข้างหลังแล้วก็วางไว้ข้างหน้าอันนึงอ่ะมันจะยิงปืนมาใส่เราได้
เธอตายเหรอ
เออ
เออ ไปเล่นแม่
<laughs> เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เอามา
6 5 4 เร็ว
ต้องลงไปเอาของก่อนอ่ะโอ้ยใจเย็น
1โอ้ย อะไรก็ไม่รู้
ไม่เขาเห็นคนต่อบล็อกแบบไม่มีคนอ่ะไม่มีตัว
ฮะ เพื่อนไปทางนี้แล้วอ่ะ
มาตามเพื่อนไป
ระวังร่วงนะ เธอต้องใจเย็นๆนะ
โอเคโอเคมันหัวเลยนะเพื่อนเธอกลับมาก่อนอยู่บนหัวเลย
ว้าย
<laughs> ซ่าจัดอ่ะ เขาต้องใช้ป้อมปืนแล้วเธอ เธอดูป้อมปืนนะเธอ เธอถอยไปเธอถอยไปเธอถอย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 
เฮ้ยไม่บอกเพื่อนเลย
อ้าวป้อมปืนใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ย ให้ดูเขายิงปืนนะเธอ
ไง
ถอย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 
ยังไง ยิงยังไง
เห็นป่ะมันยิงไปเห็นป่ะเห็นสังเกตว่ามันยิงไปเอ้าฆ่าคนได้ด้วย
เธอมายิงดิ ป้อม เก่งมากเธอไปเอาป้อมปืนไปอีก2อันนี่
เฮ้ยเพื่อนโดนเหรอไหนมาโยนมาโยนมา
นี่อยู่บนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมาหลัง
สีอื่นเธอหลัง มันพยายามยิงปั๊ม
เฮ้ย ตายได้ไงอ่ะ
มันกระโดดมาฟันนะดิ
ทีนึงตายเลยเหรอ
มันขี้มั้ง
ตอนนี้เหลือสีม่วงเธอคนหนึ่งแล้วก็สีน้ำเงิน2แล้วก็สีชมพู3
ฝั่งเราไม่เหลือแล้วเหรอ
อืม
What เธอดูเขายิงปืนนะเขายิงให้ดู
ไหน
เอ้าระเบิดไม่ไปอีกอันนึงโถ
อ๋อมันต้องวางสองอันเหรอ
มันแหลกอ่ะเออมันต้องมีสองอันมันแหลก เฮ้ยเราจะได้ชนะไหมอะ วู้ฮู้
มีคนตามเธอไป โอ้ยตามติดชีวิตเลย เฮ้ยมาสู้กันแล้วตอนนี้เหลือสีน้ำเงินสองนะแล้วก็ชมพูสองแล้วก็เธออีกอ้าว
ไม่ไหวแล้วอ่ะได้มีที่ยืนแล้วอ่ะไอ้พวกนี้มันเล่นแต่ต่อบล็อกเดียวเลยดูดิ
เฮ้ยโอ้ย
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย go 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 go
ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยเธอเขาล่วง
ว้าวเขาร่วมกันแต่ว่าเขามียาลอยขึ้นมาอ้าวลอยไม่ถึง
ยับ
<laughs> ไม่ด่านมันไม่ดี
อืม
เออด่านมันไม่ดี
เมาไม่ดี
<laughs> ไปด้วยจ้า
เฮ้ยเพื่อนโดนเหรอ
ข้างหลัง
เธอหลัง
สวย เอ้าโอ้โหเขาไม่น่าโดดตามเลยเขาจะโดดตามเราไปฆ่ามัน <laughs> ปรากฏว่าเขาโดดลงไปตายพร้อมมันเลย
เอ้า เขาฆ่าได้ไปหนึ่งเฮ้ยมัวแต่ขิง
<laughs> ถ้าเขาต่อบล็อกเร็วๆได้คงจะดีเนาะ
ต่อเลยต่อเลยท้องปอดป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 อง
โป่งป่ะโป่งป่ะโป่งนะโป่งนะ
เร็ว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 ปอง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 
โดดเลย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 ไปเก็บของเธอไปเก็บพวกของ diamond เธอเพื่อนโดนแล้วน่ะแต่เราช่วยไม่ได้แล้วว่าเราอยู่ฝั่งนี้แล้วว่ะ
ไหนอะ ไดมอนด์ไหน
กล่อง diamond อยู่บนเสาเห็นไหม
โอเค ไป ห้ามตกนะ
โอเคโอเค
รู้สึกเหมือนเธอจะตกไงไม่รู้
ทำไมความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยวะเธอต่อขึ้นมานะ
โอเค
มีคนอยู่บนหัวเราเธอระวัง เฮ้ยอย่าขึ้นอย่างนั้นอย่าขึ้นอย่างนั้น
ขึ้นมาเพื่อนอยู่ เฮ้ยมีคนลอย
เอามันเธอมัน
มันจะตายแล้ว โอ้ยมันกันไว้ถอยก่อนถอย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 
ไม่โดนเฉยเลย เธอดูนะเขายิงระเบิดเธอดูนะเธอดูนะ
เอออย่ามัวแต่โชว์เฮ้ยล้างล้างล้างลงมา
เห็นไหมดูเขายิงระเบิดดูปิ้ว
อย่ามัวแต่โชว์ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเคโอเค
ตามเพื่อน
เราชนะวินนี้เราชนะ มันอยู่บนหัวเราเธอข้างข้างว้ายอุ้ย
ระวัง creeper
เธอเราไปเธอเราไป เธอดันมาเธอดันมานี่ดันมานี่ดันมานี่ต้องเอาอุ้ย
ป่ะ เฮ้ยมันปลาอะไรไม่รู้หลบก่อน
โอ้ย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 
หลบหลบหลบตามมาตามมา
เขารอดอยู่เขารอด
อ้า
เธอระวังเฮ้ยหิวเลือดหิวเลือดก่อนหิวเลือดเลือดละน้อยละน้อยหิวก่อนเธอไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นลงลงกินกินกิน
เฮ้ยเลยนิดเดียว กิน กิน
มันหัวเรามันอยู่มันหัวเราโอ้ยหลบก่อนหลบไปทางอื่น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 
โดนอะไรไม่รู้ โอ้ย
เอาไว้เธอ
ลอยก่อนแล้วกัน
เอาตัวรอดให้ได้
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอดไหม
ลงเหว
ไม่
ลงเกินจนร่วงไปแล้วอ่ะ เธอสู้เขา
โอ้ยเขาแรกเขาแรกเขาแรก
เธอเพื่อนจัดแล้วเพื่อนจัดแล้ว อยู่กับเพื่อนไว้อยู่เอ้ยหลังระวังหลังมีหลัง เธอเคลียร์ตรงกลางเลย เธอระวัง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเขาเดินไปตีมันไม่โดนได้ไงอ่ะแบบกล้องมันเห็นแล้วว่าโดนอ่ะมันตีตรงๆเลยอ่ะ
ร่วง เห็นอยู่ว่าเธอโดน
เออทำไมมันตีไม่โดนก็ไม่รู้คงไม่เข้าใจว่ะช็อตเมื่อกี้
ดีเลยไง
ไม่เขากดไป2 ทีเลยนะ
เขาเคยเป็นตีไปแล้วมันไม่เดิน
เฮ้ย เศร้าเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนอาจจะชนะเธอ
อะ
ดูดิ
แต่เพื่อนจะเฮ้
เพื่อนชนะ
ย จีจีวู้ เฮ้ย
ในที่สุดเราก็ชนะโดยฝีมือ
เพื่อน
เพื่อนและเธอไง
<laughs> ถึงเราจะ ไม่ได้ที่หนึ่งด้วยตัวเราเองแต่เราก็
เอ้ย ไม่หรอก
ได้ที่หนึ่งนะครับ
การเป็นทีมอ่ะก็เท่ากับการร่วมมือร่วมใจแล้วเท่ากับว่าพวกเรานั่นแหละ
จริงไหม ที่ช่วยกันให้ได้ชัยชนะถูกไหม
ใช่ ใช่ให้เพื่อนเหลือคนสุดท้ายแล้วเราก็ได้ชัยชนะ เพราะฉะนั้นเรามันเจ๋งอยู่ละ
โอเค ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยกลับมาก็ยังได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะพวกเราเนาะ เฮ้ยโอเคก็
รอบที่แล้วก็ได้ที่หนึ่งเหรอ
จำไม่ได้ละแต่เพื่อนน่าจะเพื่อนที่หนึ่งมั้ง <laughs> เราไม่เคยพาเพื่อนได้ที่หนึ่งเลย
ไม่เธอ ถ้าเพื่อนไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ ก็เป็นเพราะเราหรือเปล่า
<laughs> อ้าวนี่คุณกำลังด่าตัวเองเหรอ
ถ้าเพื่อนได้ที่หนึ่งก็เป็นเพราะเราหรือเปล่า
ไม่เธอบอกถ้าเพื่อนไม่ได้ที่หนึ่งก็เป็นเพราะเราหรือเปล่า
เบลอเบลอเบลอ
อ๋อโอเคอ่ะไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าคลิปหน้าจะมาเล่นแล้วเราจะชนะได้ตัวเองบ้างเนาะ
ใช่แล้ว
อุ้ย นะครับก็เจอกันใหม่ครับมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปบ๊ายบายทุกคนด้วยครับ
Goodbye.